อย่าเพิ่งชั่ง
อ้าวต้องไป
เอาสายันมากี่โล
นะ ผมว่า
เดี๋ยว
7ขึ้นเอา
7
<laughs> 7ขึ้นเนาะ
เอาพี่มากี่โลเดี๋ยว
<laughs>
พี่ว่า
เกิน8 อีก
ประมาณ 8ประมาณ8
เกินอีกน่ะ
โอ้12 โล
12 โล
2นั่นน่ะ12
ถ้าดี3จะกิโล20กว่าเลย
โอ้
เอากระดาษมาจดเลยโอ้ แล้วเอากระดาษกับปากกามา
โอ้โห ไม่ธรรมดานะลูกโรลเลอร์เนี่ย ตัวหนึ่ง12 โล
จะ 25 โลแล้วเนี่ย
โลกี่บาทนี่
24
ซื้อโลละ8ผมต้องไป นั่น
อ๋อ มันลงแล้วบ่
ครับมันลงไม่มันลงแล้ว10ผมก็ซื้อ8ไง
อ๋อ
แต่ว่าค่าน้ำมันรถค่านั้นค่านี้
ครับ
มาซื้อเร็วเท่
โอ้ผมตอบบอกว่าพี่เสิร์ฟไปดูสายันที่ต้อง
แน่
เนี่ย
เราของอยู่
เยอะแยะที่จะขายถ้าได้ราคาใช่ไหม
นี่ทั้ง
นู่
ได้ราคา
เนี่ยนะทั้งหมดนั่นนะ
นี่นะ
เดี๋ยวผมแค่เอาไว้ก่อนเฉย
นั่นไงก็เอาไว้ของ
นี่ด้วยนี่ โอ้เยอะดิ
ช่วงตอนนั้นนะเพลง
เนาะ
น่าช่วงตอนนั้นแพงช่วงตอนที่ไหนมีรถ
ตอน พี่พานมาซื้อนะเพลงนะเขาขายที่นู่นกิโลละตั้งเกือบ20
แพง
บาท
โอ้ไอ้นั้น หลายตันเด้นั่นน่ะ
ก็ขายไปตั้ง400 ตันเนาะ ขายไป400 ตันที่นู่นนะ สุรินทร์ เหล็กอะไรรถเกี่ยวนี่แหละ ขายได้เยอะเนาะ
โอ้เราคิดว่า6-7 โลที่ไหนได้ครับ
ว่าเป็น10 โลแล้ว แต่พอ
12 โล
นั่นแหละ
แต่ช่างเล็กจนพังไปแล้วครับตัวหนึ่งเมื่อกี้
ช่างวางเฉยลงไปบุ๊บเลย
<laughs>
นั่นก็ไม่ต่ำกว่า20 โลแล้วถ้าไอ้สปริงนี่นะ
อืม
ก็เพราะ
มันเหล็กตันไง
ครับเพราะผมช่างดูมีแต่โลครึ่ง
อืม
1 โลชิ้นๆนะ
คือว่าแบบใสสะอาดเลยเราไม่ต้องเอาแต่ช่างเรามาเอาแต่ช่างเจ้าของเลย
นะ
ง่ายเนาะ ที่ทำเลยเรา
มีแต่เอาแล้วคือ ดีวันนี้ได้เป็นตันเนาะ
เออ
ผมมาเอาตลอดนะครับเอากับน้องพยายาม คนอะไรที่เขาทำรถ
อ๋อแต่ก่อนก็มาเอาอยู่นี่บ่
ครับเอาประจำครับ
ยะ
ผมเอามาเอาประจำหาประจำของเขาครับ
ตอนทำรถเกี่ยว
นี่ถ้าขายนี่มาตัดเอาเองเลยบ่นี่
ไหน
เนี่ย
ก็บางทีก็มาช่วยตัดน้องมันเพราะว่า
อ๋อมาช่วยตัดด้วย
ครับ
โอ้
เทเลอร์อันเก่าผมเอาไป
บ่โอ้ดีแท้
คือมีอะไรก็แวะมาประจำ
นี่
เขามีของดีอะไร
<laughs> มีแต่ของที่เสียแล้วแหละ <laughs> ที่ให้ไปนั่นนะ
เขาชอบซื้อประจำ
อืม โอ้ยก่อนปีใหม่นี่มันตั้งโลละเท่าไหร่อ่ะ10 กว่าบาทใช่เหรอ
ครับ ตอนนั้นขายได้อายุ12วันนี้ลดมันลง
สอง
บอ
ครับ
ทำไมน้อยเท่ หัดผมไปขายเขาบอกใช่11เลย
ไหน
ผมไปขายนะเขาให้11
ไอตอนนั้น
ครับตอนไหนไม่กี่วันที่ผ่าน
ไม่ตอนพี่ซื้อนายนะพี่ขายได้12ถ้าพี่คือซื้อก็9 บาท 50 10 บาทตอนนั้น
ทำไมถูกเท่
อืม
ก็นั่นเลย พี่ก็ไปขาประจำนั่นน่ะถ้าพี่เป็นคนขาประจำยังเนี่ย แต่ วันนี้มันลดแล้ว
ครับแต่ช่วงนี้มันลดแล้วจริง
ครับ
แต่ช่วงตอนที่พี่ซื้อตอนนั้นเขาว่า14 15 บาทเอง
นะเนาะ
ครับ
ไม่ซื้อนู่นมันต้องไปนู่นไง
ที่ไหนครับ
มันต้องไปตึกไปที่ไกลๆเยอะเลยต้องไปต้องขับรถไปเป็นเนี่ยมันเป็น
อ๋อ ต้องไปที่ใหญ่ๆเนาะที่เขารับซื้อใหญ่ๆอ่ะ
ครับที่ใหญ่ๆครับ ผมก็ไปแค่ประมาณสัก10 กว่าโล20 โลนี่แหละประมาณนั้น
อืม
โน่กิโลแล้วนะ
อืม
โอ้45 โลแล้วนี่46
6 ถึง 50นะ50จบง่าย มันจะเทิร์นกันแล้วมันจะตกนะนี่
อืม
โทรไปถามเขาเมื่อกี้เลยลูกพี่ละมุเอามีอะไรมาฝากบ้างเลยจะมาเอาแต่อีบ้างของมัน ก็พี่ส่งให้เขาโอ้ปีเมื่อกี้หลายตันเนาะ รถเทรลเลอร์2-3 คันรถ ใหญ่ๆทั้ง ถึง50อย่าง50 พอดีแล้วครับ
ถึงแล้ว
กาวจุดไหม
อืม
อันนี้ก็เท่าไหร่นี่500แล้วใช่ไหม โอ้โลเท่าไหร่นะ
8 บาท
<laughs> โอ้ แปด แปด แปดห้าถ้า8 บาทก็เท่าไหร่นี่8 5 40 400บ่
ครับ
อืม
ที่ระบาด เอาแล้วครับก้าวมันจุดไหม
ครับ
ตั้ง50 50เลยบอก
ไม่ต้อง
<laughs>
<laughs> ได้ประมาณกี่โลในพี่ดูครับ
ได้อยู่หลายพันเลย
อันนี้มาซื้อเลยบ่นี่
มาซื้อเลยก็ได้เดี๋ยวเอารถนั่นนี่แหละ
เออ อะ
ไอ ตอนปีใหม่ที่หมดเยอะ หมดไปกับขวดไหมพี่
<laughs> หมดกับขวดบ่
ครับหมดกับขวดเยอะเลย
อืม
3 วัน 3 คืนคืนละบ้านคืนละบ้าน
<laughs>
อีไอตอนเข้าดาวก็อีกวันหนึ่งตอนปีใหม่ไอตอนวันที่ 1วันหนึ่ง มา วันสุดท้ายก็บ้านตะเปียว
แล้วโควิดล่ะ โควิด ยากนะโควิด
ยากเลยระวังระวังแล้วกัน
โน่ยเนี่ย
นู่นลูกนู่นนะไม่ใส่นั่นเลยไม่ใส่แบบเรียนผมว่าดีกว่า
มามันไม่เสียเป็นกระตากระตาดะมุนเนี่ยมันเศร้า ถึง50ยัง
40
อีกตัวหนึ่งถึงเลยเนี่ย
ตัวไหนดี
อันนั้นผมเอาไว้
อันนั้นไว้เนอะอันไหนอันไหนอันไหนอันนี้ไว้เนี่ยนะ
อันนั้นเอาไว้
ใช้หมดแล้ว
เนี่ย
เหลือแต่ไอเลสนั่นแหละ
นี่
ครับ
อะไรอีก อันนี้อะไรใช้บ้าง
นั้นก็น่าจะใช้อยู่
นู่นเหล็กฉากข้างล่างนู่น
เหล็กตรงนี้ กับเหล็กฉากนะครับเหล็กไอ้นี่ครับแดงๆก็ได้ แล้วเหล็กแดงก็ได้
ไหนอ่ะ
ครับสองอันนั้นนะ ที่นั่งมันไม่ได้ตัดเลยที่นั่งนี่
<laughs>
แล้วเธอจะวางยังไงถึง50ยัง
ยังไม่วางตรงนี้ครับ
เนี่ยอยู่ไหม
ได้อยู่
ถึงดินไหมไม่ถึงโอเคไม่ถึงเนาะ ดูด้วยเย็ด ลงแบบยุติธรรม เราจะหากินด้วยกันได้นาน
อืม โอ้เกินเลย
โอ้
เกินยังเกินยังครับ
52 ครับ 52
52 เอาพวกนี้ออก
งั้นเอาพวกนี้ออก ได้นำง่าย
นานละพอดีเลย
นี่แหละ
โอเคไหมนาย
ครับ
พอดีเลย อ่ะแถม แน่มีแถม
นี่ต้องก้มนิดนึง
<laughs>
ครับ
อ๋อนั่นแหละ
แต่อันนู้นเกินไปเกือบโล
อ้าวนี่แหละครับนั่นแหละ
นี่ครับ100 โลแล้ว
ครับ
ใช่ไหม
ครับร้อยแล้วครับ
วู้ แค่นี้เอง100 โลแล้ว
งั้นผมไปขาย กิโลละ11 บาท
เท่าไหร่นะ
กิโลละ11 บาท
4 บาท
11
เอา11 บาทอ๋อ
เด็ดนี่มันลงอีกเรื่อง10
ครับนั่นแหละ
ไอตอนไปขาย
แล้วคราวนี้
ครับ
มันได้แค่เท่าไหร่500 กิโล
เอาไหนอะไรอีกครับ
เป็นลูกคนนู้น
ฝั่งนู้นเนาะ
นะ เริ่มเคลียร์พื้นที่แล้วครับตอนนี้
50 50 101ก่อนเนอะ
เคลียร์พื้นที่แล้วครับตอนนี้ ส่วนไหนที่
อันนี้ก่อนเหรอ
ไม่ได้ใช้ก็
อันนี้ไว้ข้างนี้ก็ได้ครับจะได้ล็อกไว้
จำหน่ายครับ
นู่นใครมานู่นเสียนุ้ยมาแล้ว เห็นไหม เดี๋ยวพี่นุ้ยก็มา
โอ้เสียนุ้ยมา
แก๊สเลย
เป็ด
อันนี้ผมว่าเอาไว้ก่อนนะ
จ้ะแล้วแต่นายครับ
ตามจริงน็อตผมก็อยากขายอยู่แต่ผมเอาไปเป็นแบบได้ก่อนเดี๋ยวค่อยวันหลังก็ได้
ครับ
แย่ ตรงไหนดี
มันจะอยู่ไหมล่ะ
ถึงมันเนอะด้วยไปอยู่ด้วย
นู่นเอาถาดนั้นมาใส่วะนู่น แล้วค่อยหักเอานู่นถาดกลมๆนู่น แล้วค่อยหักเอา
ขาด
ถาด
โอ้โดนตัดโดนไหม้มือเลย
เออพลาดเลยนะดีนะ
นั่นแหละถาดนั่นแหละ
ครับ เหมาะเลย
<laughs> เหมาะเลย ชั่งดูก่อนกิโล
อ๋อ
แล้วก็ค่อยหักเอา
ก่อนครับครับผม เท่าไหร่นะ ครับ 2ครับ
2 โล
2 โล
เราช่างเป็น
52
52ครับ
52
นายจับไปก่อนเดี๋ยว
จับไว้ก่อนเดี๋ยวตลับ
ความ โอ้วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
โอ้โหเนี่ยดี โอ้เสียงเที่ยง
โอ้
ครับเติมนู่น
เสียนุ้ย
อีก ไม่เติมเสร็จนี่ก็
นี่
อ๋อ
52
เล่นช่างกิโลเลยวะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่างแล้วครับ
สวัสดีครับพี่
<laughs> สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
โอ้
มาช่างกิโลพร้อมกัน
สองพอดีไง
เกินนะ
ช่างกิโลพร้อมกันครับผม51
โอ้ช่างกิโลขายแล้ว
ขนาดแล้ว เอาเก็บเศษเยอะๆหน่อยนะ
51 ครับ
ลุง เหมาทั้งหมดไหม
ครับ
เหมาตัวนี้ด้วยไหม
ครับผม
เนี่ย
ครับ
ยันว่าไง
ไหนครับ
เนี่ยเหมาหมดเลยเหรอ
<laughs> ตึงยัง
ครับถึงนะ
150 โลแล้ว
โอ้ย
แก้วกระดาษมาจนหน่อย
150 โลเลยเหรอ
ครับ
ตอนนี้เหล็กโลเท่าไหร่ลุง
นั่นนะ
ครับถ้าขายตามร้านก็โลละ10 บาทครับ ผมรับซื้อโล8
โลละ
บาทครับค่าน้ำมันค่า
8 บาทเหรอ
ครับค่านั่นค่านี่ครับ
โอ้ เออเอา รับซื้อโลละ10 บาทใช่ไหม
โลละ8ครับไปซื้อลงไปขายได้10ค่าน้ำมันค่าเดินทาง
8 บาท เอาว่ากันไป
ค่าน้ำมัน 2 บาท
รายจ่ายนะครับน้ำมัน 2 บาท
ว่างั้น
ว่ากันไป
น้ำมันมันแพง
ทุกอาชีพก็ต้องมี
ต้องมีกำไรนะ
กำไรเนาะ
เออ
ไม่ว่ากันครับผม
อยู่มั้ยเนี่ย
สายยาจ้องโอ้
อ่ะนี่ ตัวนี้
เสยนุ้ยไม่ได้ขับรถบ่ครับวันนี้
จอดเลยวันนี้จอด
จอดบ่
มาเดี๋ยวไปขับไหมสักรอบเย้
อ๋อ ไปขับไป สะเสร็จแล้วบ่ครับ
อะไรจะดีขนาดนั้น
ไอ้รถคาร์ดมันหมดต้องเปลี่ยนคาร์ด
อ๋อคลัตช์หมด
โอ้ได้เกินเลย
ว้า
นี่นี่นี่
สะ
แมคโครก็จอดบ่ครับ
โคจอด ก็จบงานแล้ว
จบงานแล้ว
เหลืองาน เจลิ่ง
อ๋อ
งานเหมา
ครับที่ไหนอะ
อยู่นี่ที่เสม็ดนี่แหละ
เสม็ด
ไอ้แต่ที่สองนี่ก็เยอะอยู่
เดี๋ยวจับใส่ถุงเนี่ยที่นายตัดนี่นี่ใส่ให้หมดเลย
เยอะไปให้กระมัด
โอ้เดี๋ยว พอดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้รับทรัพย์ใช่ไหม
รับทรัพย์
เปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนอาชีพ
เรียนอาชีพ
เดี๋ยวที่เป็นแม่ค้ารับซื้อเศษเหล็กเลย
<laughs>
โอ้หลายตังค์นะนี่เหล็กนี่
อ่ะ ก็ <coughs> เจอกันคลิปหน้าครับผม
หลายตังค์เลย
บายบายครับ
850นะครับ
150แล้ว